สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวสุแล้วจ้ะ มื้อนี้สิพามาชิมมะม่วงเบาดองเกลือของร้านเต๊งหนึ่งนะคะ ซื้อสอง สองแถมสอง เขาแถมพริกเกลือมาสองค่ะ หอมดีจ้ะ มะม่วงเบาดองเกลือจ้ะพี่น้อง สิมาซิมให้เบิ่งนะจ้ะ เนี่ย หน่วยกำลังพอดีเลย กรอบแซ่บ เนี่ยเขาให้พริกเกลือมานำ ส้มพอประมาณ รสชาติอร่อย เขาใส่กล่องแบบว่า โอเคเลยจ้ะ สองกล่อง กรอบดี หน่วยพอดี แซ่บ กำลังอยากกินส้มๆ นั่น ได้เลยมั้ง แซ่บ เปิดพัดลมถังมันก็สิปลิว หน่วยพอดี ตอนนี้กิน คือออกกะมาเด้ ว่ากำลังอยากกินส้ม ได้มะม่วงเบาพอดีเลย มะม่วงเบาดองเกลือร้านเต๊งหนึ่งนะคะ ร้านเต๊งหนึ่ง แซ่บอีหลีจ้ะ